มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ฝึกอ่านคำเพิ่มเติม บทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่น กับครูหมิวกันนะคะ ในวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำเพิ่มเติม นอกเหนือจากรู้จักคำนำเรื่อง จะมีคำอะไรบ้างนั้น เราไปฝึกอ่านพร้อมกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง ผ้า ผอ อาผา ไม้โทผ้า คำที่สอง ใน นอไอใน คำที่สาม ใส่ สอไอใส ไม้เอกใส่ คำที่สี่ แช่ ชอแอแช ไม้เอกแช่ คำที่ห้า ต่าง ตออางอต่าง ไม้เอกต่าง คำที่หก อิ่ม ออิมออิ่ม ไม้เอกอิ่ม คำที่เจ็ด แข่ง ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง คำที่แปด แล้ว ลอแอวอแล้ว ไม้โทแล้ว คำที่เก้า กอง กอองอกอง คำที่สิบ ออก ออ กอออก คำที่สิบเอ็ด ทั้ง ทออะงอทัง ไม้โททั้ง คำที่สิบสอง ลั่น ลออะนอลัน ไม้เอกลั่น คำที่สิบสาม ลง ลอโองอลง คำที่สิบสี่ ต้น ตอโอนอตน ไม้โทต้น คำที่สิบห้า หลัง หอลออะงอหลัง คำที่สิบหก ห้าห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ห้าห้า คำที่สิบเจ็ด ชะโงก ชออะชะ งอโอกอโงก ชะโงก คำที่สิบแปด ความสุข คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข และคำที่สิบเก้า ความสะอาด คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด และหลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านตามครูหมิวกันแล้ว ก็อย่าลืมนำคำศัพท์มาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ลงในสมุดของตนเองให้สวยงามตามตัวอย่างของครูเลยนะคะ ซึ่งก่อนจะจากกันในวันนี้ คุณครูหมิวก็มีเพลงช้างอาบน้ำมาให้เด็กๆฝึกร้องฝึกเต้นกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองฟังกันเลยค่ะ
ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นช่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังคาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลางหัวเราะพลาง คนรักช้างช้างรักคน ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นช่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังคาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลางหัวเราะพลาง คนรักช้างช้างรักคน